สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา ไลฟ์สดแมนยูเจอเรอัลเบติสครับ กำลังจะเริ่มแล้ว อีก5 นาทีโอ้เกือบตื่นไม่ทันเนี่ย เกือบไปแล้ว วันนี้นักเตะของแมนยูจัดชุดใหญ่ลงเลยนะ ตอนแรกนึกว่าจะพักตัวแต่ก็ ชุดใหญ่เกือบทั้งทีมเลย มีดาวิดดิเกอาผู้รักษาประตู มีใครอีก เซนเตอร์แบ็กเนี่ยมีลาเฟลวารานคู่กับลิซันโดมาติเนส แบ็กขวาเป็นเดียโกดาโลแบ็กซ้ายลุคชอ กลางรับเนี่ยเป็นคาเซมิโร่กับเฟสกลางรุกบรูโน่ แฟร์นานเดส ปีกขวาอันโตนี่ปีกซ้าย มาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าวอลเวงฮอสเหมือนเดิม ตัวสำรองก็แจ็คบัตแลนด์ทอมฮีตันโอ้ผู้รักษาประตู2คนเลยนะสำรอง มีลินเดเลิฟแฮร์รี่แม็กควายไทเรลมาเลเซียอารอนฟันบิซาก้าคอบบี้ไมนูสกอตแม็กทอมิเน ฟากุนโดเปเลสตีอันโตนีลังกาอเลฮันโดกานาโชแล้วก็เจรอนซานโชครับกำลังจะลงสนามแล้วนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฝั่งของเรอัลเบติสเนี่ย ผู้จัดการทีมเนี่ยเป็นมาดูเอลเปเยจินี่เป็นอดีต ผู้จัดการทีมของทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เวสต์แฮมครับถ้าใครยังจำกันได้นะ มีฝนหรือหิมะเนี่ยตกอยู่ในสนามตอนนี้ ของเรอัลเบติสก็จะมีคาดิโอบาโวมีใครเนี่ยซาบารี่มีอะไรพวกเนี้ย หลายคนดูไม่ทันกราฟิกมันผ่านไปเรียบร้อยแล้ว เกือบผมมาไม่ทันผม <laughs> กว่าจะตื่นนอน นอนตั้งแต่หัวค่ำแต่กว่าจะหลับมันไม่ชิน คาเซมิโร่ถ้าโดนใบเหลืองอีกหนึ่งใบนี่ตอนนี้ก็จะโดนแบนเลยนะนัดนี้ ต้องระวังอย่าให้โดนใบเหลืองนะครับสำหรับคาเซมิโร่ในนัดนี้เกมนี้ก็ยังเป็นบรูโน่ แฟร์นานเดสครับที่ใส่ปลอกแขนเป็นกัปตันทีม ของเรอัลเบติสที่โจอาควินไม่ใช่โจซินดิ โจอาควินซานเชสนะโอ้โหอายุเยอะแล้วนะ โจอาควินซานเชสเนี่ยโอ้ ยังเล่นอยู่เลยของเรอัลเบติสมีใครบ้างในเมียคาดิโอบาโวผู้รักษาประตู กองหลังมีซาบารีเปเซล่าหลุยเฟลิเป้แอปเนอร์ กองกลางนี่จะเป็นโรดริเกสวิลเลียมคาวันโยฮวนมี่โจคินแล้วก็หลุยเฮลิเก้กองหน้าไอโยเซ่เปเรสครับ กองหน้าตัวเก่งของเขาอะไรนะบอค่าอีเกเซียสเนี่ยเป็นตัวสำรองนะ น่าจะมีแท็กติกอะไรมาตั้งรับรอสวนกลับหรือเปล่า สำหรับเรอัลเบติส บางทีเขาอาจจะมาเล่นเกมรับได้นะเล่นรอสวนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แมนยูต้อง ต้องเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้ในวันนี้ผมว่า สำคัญเลยถ้านั้นนี้เป๋อีกมีโอกาสเป๋ยาว หิมะตกนะ ไม่ใช่ฝนนะที่ดูแล้วน่าจะเป็นหิมะ เริ่มการแข่งขัน คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรอัลเบติสเริ่มแข่งเรียบร้อยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้เขี่ยบอลก่อนบุกจากซ้ายไปขวาครับในนั้นนี้เหมือนอายุเซ่เปเรสพยายามมาแย่งเอาบอลโอ้โหเฮ้ยเอ็นตรายแล้วลูกนี้ เป็นโอ้เบติสได้ยิง โอ้ยเกือบครับ แม่ โอ้เป็นเล่นเล่นกองหลังไม่เข้าใจกันนะครับไปส่งบอลคืนให้ DKR แต่บอลเกือบโดนยิงไปแล้วเอาแมนยูจะสวนบรูโน่ แฟร์นานเดสมาทางขวาบรูโน่เปิดเข้ามาแรชฟอร์ดทำไงยิงเรียบร้อย แรชฟอร์ดยิงแล้ว 1-0 1-0 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำเรอัลเบติสอย่างรวดเร็วในนาทีที่6ลูกนี้เป็น เกือบจะเสียประตูจังหวะเมื่อกี้เป็นจังหวะที่แมนยูเกือบจะเสียประตูแต่ว่าพอป้องกันกันไว้ได้ก็สวนเรอัลเบติสขึ้นมาได้ยิงประตูได้เลยลูกนี้สวนกลับเลยนะจากจะเสียประตูนะกลับมาที่บรูโน่เปิดมาลูกนี้ไม่ล้ำแล้วกองหลังเบติสก็สกัดมาเข้าทางมาคาร์แรชฟอร์ดยิงเต็มๆเข้าไปเลยนะครับ มาคาร์แรชฟอร์ดนิ่งจริงช่วงหลังนี่นิ่งมากจังหวะทำประตูเนี่ย เจิมอย่างรวดเร็วนัดนี้แมนยูแรชฟอร์ดจับบอลได้ครึ่งบอลหลบครั้งหนึ่งนะแล้วก็หลบครั้งที่2แล้วก่อนที่จะยิงเข้าไปเลยสุดยอดสุดยอดมั่นใจมากในจังหวะยิงลูกนี้ สู้ตายครับใช่ครับสู้ตายครับแมนยูยิงนำไปแล้วเรียบร้อย1-0เทนฮากก็ยังเครียดเลยยังไว้ใจไม่ได้เพิ่งนำลูกเดียว เบติส บอลอยู่ที่เอ้าเฟสตัดบอลมาได้ เฟสยังไงจ่ายมาที่คาเซมิโร่ออกขวามา อยู่ที่ดาโล อุ้ยดาโลช้านะครับจังหวะนี้ กลับไปที่วาลาน ส่งมาที่แอนโทนียังส่งกลับมาที่บรูโน่ แฟร์นันเดสบรูโน่เข้ากลางมาที่คาเซมิโร่ตักด้วยซ้ายเวกฮอตมงโอ้โหลูกนี้มงเบาไปครับเข้ามือของบาโวครับผู้รักษาประตูของเรอัลเบติสลูกนี้มงเบาไปนะครับ แต่มันก็เหมือนบอลจะล้ำหน้าก่อนนะจังหวะนี้แอบเนอร์ของเรอัลเบติสได้ทุ่มมาแต่บอลก็ เป็นคาเซมิโร่ครับไปเก็บบอลไว้ได้ออกมาที่ดาโล เล่นกับแอนโทนีอยู่ตอนนี้ กลับมาที่เฟสก็ย้อนกลับโอ้เฟสโดนเข้าหนักครับลูกนี้ เหมือนโดนเข้าข้างหลังเลยโอ้โหแต่ดีไม่เจ็บมากลุกขึ้นมาแล้ว ลุคชอมาคันเลฟอร์ด ออกซ้ายไปที่ลุคชออีกทีเปิดเข้ามาเวกฮอตโอ้โห เกือบ เกือบไปครับลูก แม่เป็นลูกชอคอร์สมาให้เวกฮอร์สแต่เวกฮอร์สยิงหลุดกรอบไปนิดเดียวนะ เกือบไปแล้วเกือบมีชื่อเป็นคนทำประตูแล้วลูกนี้ ลูกชอจ่ายมาไม่ล้ำหน้าเป็นการ cut back เข้ามา เวกฮอร์สก็ยิงด้วยซ้าย แต่มันก็หลุด มันก็หลุดไม่น้อยหรอกมันหลุดออกเป็นเมตรน่ะลูกนี้ อ๋อฉลับครับ บอลไปฉลับออกจริงๆต้องได้ทุ่มได้เตะมุมนะแต่มันก็ไม่ได้ มันเหลี่ยมที่กรรมการมองไม่เห็นนะก็เลยไม่ได้เตะมุมโบน่าเสียดายลง อย่างเคาะเล่นกันอยู่ในแดนหลังนะยัง ไม่ผีผามอะไร เปิดออกขวามาที่ซาบารี่ เอ้า เหมือนบอลจะโด่งไปมาเข้าทางเฟสมาที่บรูโน่ แฟร์นานเดสบรูโน่ออกขวามาที่ดาโล ผู้เล่นเบติสก็ลงมากันไว แมนยูจะเป็นฝ่ายครองเกมจังหวะนี้ ลูกชอ ออกซ้ายมาที่อันโตนี่ จี้เข้ามาอันโตนี่ไปยืนซ้ายแล้วนะครับเปิดมาเวกฮอตยิงโอ้โห โอ้ เวกฮอต โอ้เวกฮอตลูกนี้ น่าเสียดายครับ โอ้อันโตนี่เปิดสวยมากอันโตนี่เปิดมาแล้วเวกฮอตวิ่งเข้าไปยิงแต่ว่ามันล้ำหน้าแล้วลูกนี้ ถึงไม่ล้ำก็ไม่เข้าเวกฮอตเตะข้ามคานออกไปซะโด่งเลยไม่ลูกนี้น่าเสียดายน่าเสียดายเวกฮอตอ้าวยังได้บอลอยู่ที่แรชฟอร์ดกลับมาที่คาเซมิโร่ออกซ้ายมาที่อันโตนี่ จะเปิดแล้วแบบเปิดขึ้นมา บูโน่โอ้โหโบงไม่ถึงครับบูโน่ลูกนี้เอ้า มันยังคุกคิกอยู่หน้าโกเบติสอยู่ตอนนี้ ดาโลเก็บไว้ได้ ย้อนหลังกลับขึ้นมาก่อนครับ มาที่วารานกลับมาที่เดเกอาเปิดขึ้นมาลุกชอเอ้าแมนยูได้สวน อันโตนี่ได้บอล อันโตนี่4-4ลูกนี้แรชฟอร์ดยิงโอ้ยิงค่อยเอาเวงฮอต ไม่ทันครับเวงฮอตเอาบูโน่ลูกนี้โอ้ยบอลมันฉลับไปก่อนนะครับ แต่น่าจะเป็นเตะมุมของแมนยูอะลูกนี้วิถีบอลเหมือนบอลมันฉลับ โอ้เสียดายน่าจะทำได้ดีกว่านี้ลูกนี้ ไม่ล้ำหน้าด้วยลูกแรชฟอร์ดยิงแต่มันค่อยไป มันเหมือนยิงบดๆนะยิงไม่เต็มเท้าอ่ะ มันก็เลยไม่แรงถ้าแรงโอกาสเข้าอยู่บอลมันเหมือนจะเสียบมุมอยู่นะ แต่บอลค่อยประตูก็โดดทัน ยัง ลูกสองต้องมาผมว่าไม่งั้นมันเล่นยากเล่นลำบาก ลูกชอจะเตะมุมครับลูกนี้ก็มีบูโน่ยืนอยู่ตรงนั้นนะจะเล่นสั้นกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจหาเล่นสั้นบูโน่เปิดมาวาลาน คาซิมิโร่ ตวัดยิงลูกนี้แต่บอลมันก็ออกไปเยอะเลย คาซิมิโร่เอี้ยวตัวยิง เล่นสูตรลูกสูตรนะเขี่ยสั้นให้บูโน่เปิดลูกนี้แล้วบอลมันมาตกอยู่คาซิมิโร่แต่คาซิมิโร่หันหลังให้บอลก็ต้องตวัดยิงแบบเอี้ยวตัวนะ มันก็ยิงไม่เต็มเท้าแล้วมันก็ออกไปไหนก็ไม่รู้ สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ToNCe เลยนะครับ เอาเป็นอันโตนี่ได้สวน มาติเฟส เฟสยังดึงบอลไว้เฟส โอ้โหจ่ายพลาด เอา ผมดูไม่ทัน เบติสตีเสมอ เอา โอ้โหตีเสมอแล้ว1-1ครับ โอ้โหน่าเสียดายดูไม่ทันเมื่อกี้กำลังหารูปแรชฟอร์ดใจโดนตีเสมอเลยอ่ะโอ้โห เทนฮากน่าเครียดมากอะไรกันครับเนี่ยจะยิงเขาอยู่แท้โอ้เป็นอาโยเซ่เปเรสครับยิงเข้าไปลูกนี้เหมือนโอ้โหจับบอลมาเอาตูจะแฮนไหมเอ้าเหมือนบอลจะแฮนนะลูกนี้เหมือนจังหวะที่เบติสเก็บบอลลงมาเล่นจะแฮนนะล้ำไหมไม่ล้ำแต่ว่าแฮนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปเช็ค VR อาโยเซ่เปเรสรับบอลแล้วก็ยิงแบบโอ้โหยิงแบบทะลุเข้ามาเลยนะยิงกึ่งเปิดนะเฮ้ยอะไรกันครับเช็ค VR สิล้ำหน้าป่ะเอ้ยแฮนหรือเปล่าเนี่ยมันเหมือนจะแฮนนะพักอกมาแล้วโดนแขนนะใช่ป่ะคือจริงๆให้แฮนก็ได้นะต้อง VR ใช่ไหมโอ้บอลชนเสาเข้าเลยนะ โอ้ไม่แฮนด้วย 1-1นะครับตอนนี้อะไรกันครับเนี่ยเหมือนจะดีแล้วตอนแรกเดี๋ยวไปตีเสมอแมนยูได้1-1อะไรกันครับอยู่ดีก็โดนดื้อๆโดนง่ายๆเลยแล้วมันไม่แฮนเหรอลูกนั้นน่ะ บอลโดนหน้าอกแล้วมาโดนแขนอายุเซ่เปเลียนะครับเป็นคนยิงลูกนี้ โอ้กำลังจะ clean sheet แล้วนะเดเหมือนไอ้ฮวนมี่อ่ะฮวนมี่เขาพักบอลอ่ะฮวนมี่ที่เขาเปิดให้อาโยเซ่เปเลียน่ะ พักบอลโดนหน้าอกก่อนแล้วมันก็ไต่มาโดนแขนมันก็โดนลำตัวก่อนก็ไม่รู้นะมันก็เหมือนใช้แขนแต่งนะ ก็คงต้องไป คุยกันครึ่งหลังนะตอนพักครึ่งต้องไปคุยกันแล้วว่าจะแก้เกมยังไงเนี่ยแมนยูเนี่ย ช่วงท้ายๆนี่เป็นเบติสนะ ที่มีโอกาสเจอขึ้นตอนนี้ DKR ออกขวามาที่ดาโล ก็ยังกลับมาที่ DKR ครับมาติเนสจะยังไงจ่ายมาที่คาซิมิโร่ออกซ้ายมาที่ลูกชอ เข้ากลางมาที่เวกฮอสมีโอกาสแล้วจ่ายเอ้าเลดฟอร์ดสวย เลดฟอร์ดแอนโทนีโอ้โห โอ้เลดฟอร์ดจ่ายมาที่แอนโทนียิงไม่ทันครับแอนโทนี โอ้ยน่าเสียดาย ไม่ใช่ไม่มีโอกาสลูกนี้โอ้แต่มันก็ล้ำหน้าแล้วลูกแรชฟอร์ดเอาเดเกอาจ่ายพลาด อาโยเซ่ เอาเกือบไปแล้วโอ้โหเกือบ ครับเกือบโดนเบติสยิงท้ายครึ่งแรกโอ้โห แต่ดีที่บอลมันเป็นใจนะบอลมันเด้งออกจากเส้นไปก่อนโอ้โหน่าเสียดาย เนี่ยไปพลาดกันเองเลย DKR จ่ายพลาดนะครับลูกนี้ โอ้โห โอ้เสียหายเลยเกือบ ชนเสาโอ้ย ไม่งั้นเรียบร้อยไอโยซี่มันยิงแล้วก็ฉลับใครเนี่ยฉลับลูกชอหรือฉลับใครเนี่ย ฉลับดาโล่แล้วบอลมันก็ไปชนเสาอะเกือบไปแล้วโอ้โหแมนยู หนักอาการเนี้ยหนักหนักหนัก เอา ว่ากันใหม่ว่ากันใหม่ผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาครึ่งแรกไปตอนนี้ หมดเวลาครึ่งแรกเรียบร้อย เสมอกันอยู่1-1ครับในครึ่งแรก แรชฟอร์ดยิงให้แมนยูขึ้นนำไปก่อน แต่ก็เป็นอาโยเซ่เปเรสนักเตะเก่าของเลสเตอร์แล้วก็นิวคาสเซิลมาตีเสมอให้ เรอัลเบติส ตอนนี้เสมอกันอยู่1-1ครับผมว่าก็ หนักอีกเกมนี้ ต้องมาดูครึ่งหลังว่าจะแก้เกมยังไงนะ ครึ่งแรกไม่ไหวแล้ว ครึ่งแรกถึงจะมีโอกาสแต่มันก็เป็นโอกาสที่ไม่ได้แบบจะแจ้งอะไรกันมากสักเท่าไหร่ อารมณ์นักเตะแต่ละคนเนี่ยคือบ่งบอกเลย มันผมว่ามัน ปากบอกว่าลืมนัดที่แล้วไปแล้วแต่มันก็ จริงๆแล้วมันก็คงยังค้างอยู่แหละดูแล้ว คงยังค้างอยู่ อารมณ์ยังค้างจากนัดที่แล้วอยู่ก็เบอร์โดนน็อกไปนัดที่แล้ว น็อกแบบกลับบ้านไม่ถูกเลย ก็ต้องมีกันบ้าง ครึ่งหลังนี่เราจะเอายังไงดีแมนยูเนี่ยผมคิดว่าถ้ายังเล่นเหมือนครึ่งแรกก็คงจะ โอกาสยากที่จะชนะอย่างมากก็เฉือนๆเผลอๆโดนเขายิง ถ้าเล่นเหมือนครึ่งแรกนะผมว่านะ ต้องแก้เกมมันสักหน่อยแหละผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าอันโตนี่เนี่ยโอ้โห น่าปวดหัวมากการเล่นของอันโตนี่แต่ไปซ้ายเหมือนเขาจะมีประโยชน์กว่าอยู่ขวานะผมว่านะอันโตนี่เนี่ยยังมีโอกาสได้เปิดโค้งอยู่ เปิดให้เวกฮอนมงอยู่ถ้าไปซ้าย แต่อยู่ขวานี่คือแทบจะไม่ผ่านแบ็กซ้ายของเรอัลเบติสเลยจริงๆก็ไม่ได้มีอคติอะไรกับ อันโตนี่นะครับแต่ที่ดูแล้วมัน <laughs> ขัดหูขัดตานิดหน่อย ซันโชเมื่อไหร่จะได้โอกาสเนาะผมว่าเรายังมีทีเด็ดจากซันโชนะตอนนี้แมนยูเนี่ย ยังมีทีเด็ดอยู่จากเจดอนซันโชเนี่ยพอได้นะซันโชลงมาครึ่งหลังก็น่าจะพอมีลุ้นอยู่นะ มาแทนแอนโทนีเนาะไหนเราไปดูสถิติครึ่งแรกของแมนยูกันหน่อย ครึ่งแรกแมนยูยิงไป9เรอัลเบติสยิงไป5ครับครึ่งแรกครับ แมนยูยิง9ตรงกรอบ4เรอัลเบติสยิง5ตรงกรอบ1ก็คือลูกที่เข้า ยิงตรงกรอบครั้งหนึ่งเข้าเลย สถิติเป็นแปลกๆนะช่วงนี้แต่ว่าลูกที่อาโยเซ่เปเรสอ่ะมันก็ชนเสาเข้าอ่ะมันก็ สุดวิสัยจริงๆมันเป็นลูกชนเสาไง ก็ไม่รู้จะว่ายังไงมันชนเสาเข้าไปลูกนี้ แมนยูครองบอล 56% เรอัลเบติสครองบอล 44% ครับส่วนลูกกลางอากาศเนี่ยแมนยูสามารถเอาชนะได้ถึง12ครั้งเรอัลเบติสเนี่ยชนะ6ครั้งครึ่งต่อครึ่งเลย เปอร์เซ็นต์แท็กเกิลเนี่ยสูสีอยู่แมนยูแท็กเกิลชนะ10เบติสแท็กเกิลชนะ9เตะมุมคนละ3ครั้งถ้าดูจริงๆอ่ะก็ แมนยูไม่ได้เล่นดีกว่าเรอัลเบติสเลยที่ดูในเกมนี้นะจังหวะการครองบอลก็สูสีกันแล้วก็โอกาสการทำประตูก็ ถึงจะห่างกันแต่ว่ามัน แมนยูก็ไม่คมเองไง แมนยูมีโอกาสเขาทำเยอะแต่ก็ไม่คมเองผมเสียดายมากเสียดายลูก แต่ละลูกที่แมนยูมีโอกาสเขาทำมากเลย น่าจะทำได้ดีกว่านี้จริงๆแล้วนะ เดี๋ยวครึ่งหลังก็จะเริ่มแล้วนะครับผมว่านะ ควรจะมีการเปลี่ยนตัวเหมือนเดิมอะ แต่ผมคิดว่าเทนฮากก็เขาก็คงไม่เปลี่ยนครึ่งหลังหรอกเขาน่าจะเปลี่ยนช่วงกลางครึ่งหลังนั่นแหละผมไม่เปลี่ยนเลย แต่เท่าที่ดูผมว่าแอนโทนีเนี่ยลองดูแอนโทนีครึ่งแรกนะแอนโทนีครึ่งแรกเนี่ยได้บอล27 ครั้งไม่มีโอกาสยิงเลยสำหรับแอนโทนีแล้วก็เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้เนี่ยเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้เลี้ยงไม่ผ่านเลยนะแอนโทนีนะแอนโทนีเลี้ยงบอลไม่ผ่านแบ็กซ้ายของเรอัลเบติสเลยครับครึ่งแรกส่วนแรชฟอร์ดนี่มีจังหวะหนึ่งครั้งที่เลี้ยงบอลผ่านแรชฟอร์ดเนี่ยมีโอกาสยิงทั้งหมด3ครั้งตรงกรอบ3แต่เข้า1ลูกเสียดายลูกที่แบบเวกฮอร์สไหลให้แต่มันก็ล้ำหน้านะก็เข้าใจอยู่เวกฮอร์สก็มีโอกาสยิง3ครั้งครับเป็นลูกพักอกลูกนึงแต่เขาคงไม่นับลูกพักอกที่ ฟิตล้ำหน้าไปก่อนนะ อันนี้คงเป็นลูก3ครั้งที่มีโอกาสยิง เข้ากรอบ1ครั้งแล้วก็หลุดออกนอกกรอบ2ครั้งสำหรับบอลวิกฮอตครึ่งหลังก็ต้องปรับอีกเยอะ เรายังไม่ได้คุยเรื่องลูกที่แฮนใช่ป่ะ ลูกเบติสเนี่ยมันไม่แฮนตรงไหนมีใครคิดว่ายังไง ผมว่ามันแฮนนะ ใช่ป่ะ ลูกเบติสยิงอ่ะโอ้น่าเกลียดแล้ว VAR ก็ VAR เช็คหรือเปล่าไม่รู้นะจังหวะนั้นนะ แต่ผมคิดว่าคือแมนยูก็เสียประโยชน์จากการตัดสินเยอะแล้วก็ได้ประโยชน์บ่อยอยู่ก็สลับกันคือผู้ตัดสินได้ตัดสินได้ เราจะใช้คำว่าอะไรดี ใช้คำว่าห่วยแตกหรือว่าใช้คำว่าอะไรคือลูกเนี้ยไอ้ฮวนมี่ใช่ไหมพักอกเสร็จ แล้วบอลมันก็มานี้แล้วก็ตกมาใส่แขนตัวเอง มันก็ต้องควรแฮนหรือเปล่าวะลูกเนี้ยหรือว่าไปซูมดูแล้วคือบอลมันแบบ มันห่างกันนิดนึงเหรอห่างแขนนิดนึงแบบพักออกมาแล้วก็หมุนหมุนหมุนห่างแขนนิดนึงแล้วก็ลงพื้นอย่างนี้เหรอควรจะเคลียร์หน่อยนะควรจะเอาให้เคลียร์หน่อยนะจังหวะนี้เนาะถ้าแมนยูเผลอๆขึ้นมาแมนยูแบบแพ้แล้วตกรอบเนี่ยเป็นประเด็นเลยนะเรื่องแฮนเนี่ยเริ่มอย่างอ้าวนักเตะลงมาสู่สนามกันแล้วครับเรียบร้อย อ่ะเราไปดูกันต่อเลยอ้าวจะมีการเปลี่ยนครับเหมือนอารอนฟันบิสก้าจะลงมานะเปลี่ยนแทนดาโลเลยอารอนฟันบิสก้าครับจะเปลี่ยนลงมาแทนเดียโก้ดาโลแต่จังหวะเนี่ย ลืมพูดไปจังหวะที่ฮวนมี่เก็บบอลลงไปเล่นได้มันอยู่ฝั่งดาโลเนาะ เทนฮากคงมองว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าดาโลไม่น่าจะเจ็บอะไรไหมผมก็ยังเชียร์ฟานบิสเหมือนเดิมนะผมคิดว่าเล่นดีกว่าดาโลอ่ะถ้าได้ลงนะช่วงนี้ เป็นอารอนฟันบิสก้าครับจะลงมาแทนเดียโกดาโลส่วนตำแหน่งอื่นไม่มีเปลี่ยนนะครับเคลียร์บอลแล้วเริ่มต้นครึ่งหลังครับตอนนี้ครึ่งหลังมาก็แมนยูก็บุกใส่เลย คาเซมิโร่ไล่เพสขึ้นมานะ เปิดขึ้นมาลูกนี้ วาลาน มาแล้วเบติสก็ค่อยๆมาเนิบๆนี่แหละ เป็นเบติส เหมือนครึ่งแรกอะ ค่อยๆมาเนิบๆมันไล่ตีเสมอได้อ้าวเฟส ออกมาโอ้โหก็ยังจ่ายไม่ดีนะ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบฟิตเวลาขึ้นบอลเลยมันไม่ชัวร์ ต้องให้คนอื่นดีกว่าเฟสต้องเป็นพึ่งงานดีกว่านะ คอยไล่แย่งบอลขึ้นมาหรือว่าคอยวิ่งแบบคอยประคองเพื่อนเนี้ยผมว่า ให้คนอื่นขึ้นบอลอ่ะอ้าวอันโตนี่ วาลานออกซ้ายมาที่ลูกชอ ก็ยังเก็บเล่นได้ลูกชอหลอกนี่เหมือนจะฟาวเอ้ากรรมการมองว่าลูกชอพุ่งล้มนะครับแต่แมนยูก็มาตัดบอลไม่ได้บอลอยู่ที่บูโน่ ออกขวามาที่อันโตนี่จะพลิกเข้าขวายิงว่ายิงโค้งๆเรียบร้อย <laughs> ลูกเก่ง <laughs> เนี่ยมันลูกเก่งเขาอะ <laughs> กดสูตรติดอีกแล้วบุญอันโตนี่กดสูตรติดอีกแล้วนะ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไม่น่าบ่นไว้เลยมันยิงจริงไงแอนโทนี่ โอ้ใส่หัวเลย จะกลายเป็นนิวล็อบบินไหมแอนโทนี่เนี่ยคือแบบรู้ว่าจะแบบ เข้ามามุมนี้นะแต่ก็คือป้องกันไม่ได้แหละดูเด็กโอ้โห แล้วกองหลังของเบติสก็บังผู้รักษาประตูด้วยครับจังหวะนี้เป็น2-1ครับแมนยูขึ้นนำแล้ว ยิงสวยยิงสวย ชมขอชมเลย แอนโทนี่ ไม่ทำให้ผิดหวังแล้วครึ่งหลังน่าจะติวกันมา เทนฮากน่าจะบอกว่าเข้าขวายิงเลยเข้าซ้ายยิงเลย เข้าขวาแล้วก็หักเข้าซ้ายยิงเลยน่าจะติวกันมาแบบนี้ผมว่านะ โอ้โหสุดยอดสุดยอด ลูกรักหรือเปล่านะถือว่าเป็นลูกรักเทนฮากอีกคนหนึ่งไหมอันโตนี่ อาจจะมีการขยับตัวผู้เล่นสำหรับเรอัลเบติสครับเหมือนไอ อีเกเซียสนะบอก้าอีเกเซียสหรือเปล่า จะลงมาครับเอาไม่ใช่นะไม่รู้ใครเลยรอดูก่อนเอาแมนยูโมงเข้าไปแล้วโอ้โห บรูโน่ แฟร์นานเดสครับ3-1โอ้แมนยูได้เตะมุมลูกนี้แล้วก็โมงเข้าไปเลย โล่งแล้วโล่งแล้วแมนยู 3-1 แล้ว เหมือนจะแบบเสียสมาธิไปนะครับเบติสเนี่ยเหมือนกำลังจะเปลี่ยนตัวแล้วก็ นักเตะมันจะเสียสมาธิสักนิดหนึ่งนะ แล้วแมนยูก็โมงเข้าไปเลย บรูโน่ครับแก้ตัวนะแก้ตัวได้จากนัดที่แล้ว ลูกชอเปิดแล้วก็ ลูกสูตรนะเล่นเสาแรกนะลูกชอบเปิดมาแล้วบูโน่วิ่งมาโฉบมงไปเลย มันเป็นลูกสูตรนะครับลูกนี้ นี่บูโน่วิ่งมาตัดมงนะมงเสาแรกเข้าไป เป็นสกอร์ที่แมนยูทิ้งห่างไปแล้ว3-1เทนฮากเข้ามานี่เราเห็นแมนยูได้ประตูจากลูกตั้งเตะบ่อยมากนะแก้ปัญหาจุดนี้ได้ดีเยี่ยมเลยผมคิดว่านะ คือยุคทั้งหลังนี่ไอโซชาอะไรพวกนี้มีปัญหา การลูกเล่นลูกตั้งเตะนะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีคิกเตะมุมอะไรพวกนี้มีปัญหา แต่เทนฮากมานี่แก้ได้แบบสบายเลยได้ประตูแบบนี้บ่อยเอ้าเวกฮอสมา ออกขวามาที่วันบิทล็อกหนึ่งทีกลับมาที่แอนโทนี บูโน่อ้าวแอนโทนีชิปโอ้ยทำไมไม่จ่ายเพื่อนวะ โอ้ยแอนโทนีหลุดมาชิปข้ามประตูนะแต่บอลมันก็ข้ามคานออกไปครับลูกนี้ น่าเสียดายน่าเสียดายคือถ้าตัดสินใจจ่ายมันก็ ใจกว้างนิดนึงเนาะ แต่แบบนี้ก็ถือว่าตัดสินใจถูกแล้วแหละมาปุ๊บเนี่ยโอ้แต่ถ้าแตะให้เฟสนะได้ยิงเลยสวยเลย มีทั้งเฟสทั้งเวกฮอสมีใครคนเนี่ยแรชฟอร์ดเหรออยู่ตรงนั้นน่ะ แต่แอนโทนีก็โอ้โหชิปข้ามนะตัดสินใจชิปข้ามแต่มันก็ออก เฮ้ยถ้าเป็นลูกสี่นี่สวยงามเลย บาโวเปิดขึ้นมา บาโวโดนแฟนแมนยูโหนะน่าจะเป็นจังหวะที่ไปปั๊มบอลกับบูโน่แล้วบูโน่โดนใบเหลืองน่าจะจังหวะนั้นก็เลยโดนโหแล้วเคยเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ไงบาโวใช่ป่ะ เออใช่ใช่ ถูกแล้วบาโวเคยเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไง โหโหด้วย แล้วมาทำบูโน่โดนใบเหลืองเลยนะแต่มันก็จังหวะนั้นก็ฟาวจริงอะ มาเลเซียจ่ายลูกนี้ไปติดครับผมคาบันโยมาเก็บไว้ได้ แต่คาบันโยก็โอ้โห คาบันโยอาศัยความเก่านะเตะไปติดซันโชแล้วเอาลูกเตะมุมอันเนี้ยเขาก็ยัง replay ให้ดูลูกบูโน่ กับเนี้ยนะ ครับบาโวเขาโดนบอลก่อนจังหวะนี้ บูโน่เข้าช้า บูโน่ได้สวน บูโน่ออกซ้ายมาที่เฟส โอ้เฟสจะเอาเวกฮอตยิง โอ้ เวกฮอต โอ้เวกฮอต โอ้ลูกนี้เวกฮอตยิงไม่เข้านะ ไหนดูภาพช้าหน่อยสิ เฟสจ่ายมาแล้วแล้วบอลมันไปชนกองหลังเบติสสกัดพลาดเวกฮอตยิงโอ้โห โอ้ย ลุ้นให้ยิงอยู่นะเนี่ยเวกฮอตเนี่ย ยิงไปก็เป็นแต่เป็นกองหลังเบติสคนที่สกัดบอลเมื่อกี้ ใครเนี่ยเปสล่าเหรอ ง้างขามาบังลูกยิงของเวกฮอตได้ทันนะ ปาคุนโดเปยตีครับ ปีกขวาชาวอุรุกวัย ช่วงหลังไม่ได้ลงบ่อยนะฤดูกาลนี้เปเยตี ไปเล่นบอลโลกมาแล้วบูโน่เปิดเล่นสั้นมาเปเยตีเก็บบอลได้ เปเยตีเลี้ยงมาทางขวาเอาสวยเปิดมา แม็กทอมเวกฮอตเรียบร้อย เวกฮอตครับ เอาจนได้นะ เอาจนได้นะเวกฮอตเนี่ย ดีใจแทนเลยนะดีใจแทนเวกฮอตเลย คือพยายามอยู่หลายจังหวะหลายแมตช์แล้วด้วย แต่เสียอย่างเดียวยิงในพรีเมียร์ลีกไม่ได้ สำหรับเวกฮอตเนี่ยเสียอย่างเดียวเลย ปลดล็อกในยูโรป้า 4-1 สกอร์สบายแล้วนะ2นะสกอร์ 4-1 อย่าให้โดนยิงนะ แต่ลูกนี้ต้องชมฟากุนโดครับฟากุนโดนี่ขยันนะ เหมือนแบบผู้เล่นเบติส2คนน่ะลุมแต่ก็เลี้ยงผ่านโอ้โห สุดยอดเนี่ยฟากุนโดเนี่ย มีอนาคตนะเล่นอย่างเงี้ยคือถ้าสะสมประสบการณ์สะสมชั่วโมงบินนะฟากุนโดก็น่ากลัวนะ เป็นอีกตัวที่มีโอกาสมีแววรุ่งเลยเป็นคนที่เลี้ยงบอลคล่องมาก แต่วันนี้กานาโชยังไม่น่าจะได้ลงหรอกหรือว่าจะลงอยู่กานาโช คงไม่ลงเลยนะ หรือจะลงแทนเวกฮอสไปเลย 4-1 นะครับแมนยู นาทีที่ 83 ครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาแล้ว แมนยูก็สามารถเอาชนะเรอัลเบติสไปได้ครับผม4-1 ผมลืมเปลี่ยนสกอร์อีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนตอนจบครึ่งเละจบเวลาแล้วกัน 4-1 ครับแมนยูโอ้ผมลืมเปลี่ยนสกอร์ <laughs> 4-1